เรื่องย่อละคร เงากามเทพ กมลทัตตัดสินใจส่งกุลชาติไปเรียนภาษาอังกฤษ แต่กุลชาติกลับหลอกเอาเงินไปถลุงเล่น ในขณะเดียวกัน โรมเริ่มปะติดปะต่อตามสืบค้นเรื่องความสัมพันธ์ของเทียนกับกุลชาติ เขาขอให้ปานวดีและหมอเผ่าเทพช่วยสืบและคอยดูแล สอนเทียนเรื่องต่างๆ เพื่อปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ และขอให้เก็บเรื่องชาติกำเนิดของเทียนไว้เป็นความลับ แม้กับเทียนเองก็ตาม โรมให้ลักษมนมาสอนภาษาอังกฤษให้เทียน ซึ่งลักษมนสามารถเข้ากับเทียนได้เป็นอย่างดี และสนิทกันอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็เริ่มมีความสงสัยในพฤติกรรมของโรมที่ดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์พิเศษกับเทียน เพราะพี่ชายเขาดูห่วงเทียนมากๆ เทียนได้ถูกเปลี่ยนแปลงกลายเป็นหญิงสาวสวยสง่า โรมรอคอยที่จะเปิดตัวเทียนให้สังคมชั้นสูง ซึ่งปานวดีช่วยเนรมิตให้เทียนงดงามจนทุกคนตะลึง เทียนเองก็ชอบที่ตัวเองได้แต่งตัวสวยงาม ส่วนโรมเองก็ตื่นตาตื่นใจกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ โรมตัดสินใจพาเทียนเข้ากรุงเทพเพื่อดำเนินการตามแผนการแก้แค้นของเขา ในขณะเดียวกันกมลทัตมีแผนจะส่งกุลชาติไปเรียนต่อต่างประเทศ พร้อมกับให้นภาเลขาที่เป็นเมียลับๆของเขาคอยประกบกุลชาติ เพราะกมลทัตมีแผนที่จะทำให้สมบัติทุกอย่างมาเป็นของเขาโดยชอบธรรม โดยมีกุลชาติเป็นหมากในเกมที่เขาวางไว้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ